วันนี้กูจะพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นนั่นก็คือการไปนั่งเครื่องบินเล็กกันที่นครนายกนั่นเอง
เจอสตอนเลยร้อนพี่จ๊าบ
จริงเหรอคะ สวัสดีค่ะกุ๊กค่ะ
สวัสดีครับเจมส์ครับ
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการเที่ยวแบบจ
เที่ยวแบบจกจก
กๆ วันนี้กูจะพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นนั่นก็คือการไปนั่งเครื่องบินเล็กกันที่นครนายกนั่นเอง คนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนครนายกมีเครื่องบินด้วยเหรอกูจะบอกว่ามีนะคะ ชื่อว่าสนามบินองครักษ์อยู่ใกล้ๆมสวเลย ซึ่งเครื่องบินเล็กที่เรากำลังจะไปนั่งนั้น จะเป็นเครื่องบินเล็กที่บรรจุคนได้แค่
สองคน
สองคนทำให้กูรู้สึกหวาดเสียวมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน เพราะว่าเครื่องบินเล็กเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการ maintenance เป็นประจำ แถมนักบินเนี่ยก็ยังมีประสบการณ์มากแบบเป็นพันชั่วโมงเลย ก็คือบินกับมืออาชีพนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวไปว่ามันจะตกหรือมันจะอะไร เราก็จะไปสัมผัสกับประสบการณ์ที่อยู่บนท้องฟ้าที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่
ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าใกล้ถึงแล้ว
ค่ะ
ถึงแล้วนะครับ สนามบินองครักษ์นั่นเองนี่เราเพิ่งจอดรถเสร็จนะครับ ตอนนี้สนามบินนี่คือโล่งมาก ตรงนี้เป็นเครื่องบินของเรานี่เองนะครับ เครื่องบินเราจะอยู่นี่หรือเปล่า อันนี้ครับ นี่มีสองลำที่จอดได้อยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสองลำนี้เนี่ยแหละมั้งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เข้ามาดูข้างในกันดูว่าเป็นยังไงนี่ แบบเล็กมาก ข้างในมีแค่นี้เอง นี่ที่นั่ง และมีหูฟังนะครับ ดูปีกซะก่อนนี่ใบพัด นี่นะครับ แอบเสียวเหมือนกันนะ เพราะมันเล็กเราก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินเล็กๆแบบนี้มาก่อนนะครับ อันนี้จะไม่มีอะไรมาปิดเหมือนลำแรกนะครับ จะเป็นโล้นๆแบบนี้เลย นี่นะครับ จะมีแค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะนั่งอีสองเครื่องบินสองลำนี้ได้ยังไงไป
ก่อนขึ้นบินเราต้องลงทะเบียนเป็นสมาชิกของสมาคมการบินก่อน เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองกรณีเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นครับ ส่วนคุณครูอ่ะก็มาเช็คสภาพเครื่องบินเรียบร้อยหายห่วง
เป็นไงคะคุณกุ๊กวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก จะขึ้นเครื่องบินไม่เคยบินมาก่อน
คุณเจมส์ได้เตรียมตัวในเรื่องของการที่จะพร้อมที่จะบินประมาณไหนดีคะ
เตรียมตัวมาก็คือหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนมาก็จะกินอาหารให้มันท้องอิ่มก่อนครับ
อืม อื มค่ะ
ใช่เตรียมใจมาด้วยไม่ได้เตรียมตัว ครูบุญยฤทธิ์นะครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
น้ำมัน on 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 on
ออน เอ๊ะอันนี้ผมต้องดึงไมค์ลงมาอย่างนี้ไหม
ใช่ เอาอยู่ที่ปาก
อ๋อ ไมค์อยู่ที่ปากแบบนี้ นี่
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้ย โอ้ย ขึ้นแล้วตื่นเต้นมาก นี่มาพร้อมกันแล้วนะครับ
ความรู้สึกตอนล้อลอยเหนือพื้นเนี่ยคือตื่นเต้นและแอบเสียวมาก เพราะนี่เป็นการขึ้นเครื่องบินเล็กครั้งแรกในชีวิต ทำให้นั่งเนี่ยดูเกร็งๆไปหมดเลย ส่วนใครที่กลัวความสูงเนี่ยน่าจะสบายใจมาได้หน่อยนึงครับ เพราะไม่ได้บินสูงมากนะ บรรยากาศข้างบนน่ะคือดีมาก ลมเย็นสบายเลย วิวที่เห็นด้านล่างส่วนใหญ่อะจะเป็นสีเขียวๆหมดเลยครับ คุณครูบอกว่าถ้าโชคดีฟ้าเปิดเนี่ยเราสามารถมองเห็นไกลถึงเขาใหญ่ได้เลยนะ นี่เราเห็นเครื่องบินอีกลำที่บินพร้อมกันด้วยนะ มันเจ๋งมากเลยอะ ต่อมาครูก็จะให้เราลองหัดขับเครื่องบินจริงกันแล้ว ยิ่งทำให้ตื่นเต้นเข้าไปอีก นอกจากนี้ครูบอกว่าจะลองทำสตอนให้เราดูด้วยนะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ยังงงๆอยู่เลย แต่มาดูปฏิกิริยาหลังจากนี้กันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไป สาม สอง หนึ่ง แหม่ ลองซะเสียงหลงเลย มันเสียวแวบคล้ายกับเล่นรถไฟเหาะเลยครับ คือมันไม่ทันตั้งตัวอะไรทั้งนั้นเลยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและแปลกใหม่ในชีวิตมากเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันด้วยตัวเองจริงๆเลยอะ มันดีมาก
เป็นไงคะคุณเจมส์
สนุกมากเลยครับ
เจอเจอสตอนแล้วร้อนจ้า
จริงเหรอคะ มาค่อยๆค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวค่ะระวังหัว
ตกใจ คุณครูไม่ได้บอกให้เตรียมใจก่อน
อ้าวของอย่างนี้บอกทำไม ไงบ้าง
เดี๋ยวสนุก
สัตว์ยังไม่
สนุกไหม
สนุก
เมื่อกี้คุณเตยบอกว่าเล่นอะไรเสียวๆ
เขาบินขึ้นไปแล้วก็ลงมา
เหมือนเล่นรถไฟเหาะป่ะ
เออ ความจริงก็เหมือนจะเมาอยู่เหมือนกันนะ
จริงปะ เหมือนจะเมาใช่ไหม
เมื่อกี้มีแอบกินยาเมาแก้เมามาก่อนด้วย
อ่ะจับจับไว้ก่อนเดี๋ยวเราลองสะดวกลองก็ได้
เมื่อกี้มีอาจารย์เขาเขาเรียกว่าทำอะไรนะครับ
ตอนค่ะ
เออ
คือเหมือนเราไม่มี power
แบบ วูบลงมาอย่างเงี้ย
พี่เจมส์อะนะ
เออ แล้วก็ร้อง จานไม่บอกก่อนไง อยู่ก็ตกใจอารมณ์แบบคล้ายๆเล่นรถไฟเหาะอ่ะ
ไม่คือยก ยกหัวจะไม่มีไม่มีเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ปล่อยหัว
อืม
อ๋อ
ลงมันก็จะฟาดลงแรงๆ เหมือนกับไร้ไร้เครื่องยนต์ อันนี้คือมันเป็นท่าทางการฝึก เวลาที่สมมุติว่าเครื่องบินเรากำลังบินลงมาไม่ว่าจะ
อ๋อ
take off หรือ landing อย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีที่เราไม่มี power มันจะมี feeling แบบนี้นักบินต้อง recover ต้องแก้คืน
อืม ไม่เอา extreme แบบเมื่อกี้นะ
ไม่ไหวชมวิวเฉยๆนะ
เอา extreme ชมวิว
โอเคได้
เริ่มมึนละ
สลับมาเล่นอีกแบบกันบ้างดีกว่า เจ้า Quicksilver เนี่ยจะต่างจากแบบแรกไปเลยครับ คือมันจะเปิดโล่งมาก ทำให้เราอ่ะได้ปะทะกับลมเต็มๆโดยที่ไม่มีอะไรมากั้นเลย และอีกจุดที่ต่างคือ Quicksilver เนี่ยมันจะบินต่ำกว่าเครื่องแบบ Zenair นะครับ ใครที่ไม่อยากขึ้นสูงไปก็มาเล่นแบบนี้กันได้ นั่งชิลๆดูบรรยากาศรอบๆนี่มันดีมากเลยนะครับ เหมือนได้เป็นนกเลยอ่ะ ได้เห็นมุมมองใหม่ๆในแบบที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นบ่อยๆ นั่งเพลินๆรู้สึกตัวอีกทีก็ต้องลงซะแล้ว แหม ยังอยากบินต่ออยู่เลยอ่ะ
รอบแรกไม่แรงเท่านี้เหรอครับ
ใช่ครับรอบแรกไม่แรง นี่ขึ้นไปก็เห็นแล้วบอกโดน แรง
ครับ
ไงคะ
ดีครับสนุกครับ
อ่ะแบบ
มีนะพะอืดพะอม
จะอ้วกใช่ไหม
มีมีอยู่ เพราะว่าลมมันแรงแล้วหนักใจถ้าทุกคนมีโอกาสได้มาลองก็มาลองครับ ไม่ไกลด้วย แล้วก็สนุกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันไม่ได้สูงแบบ ที่คิดอ่ะ เออ ตอนแรกเราคิดว่าสูงมาก จริงๆไม่ได้สูง นี่จะเห็นว่ารันเวย์นี้ไม่ใช่เป็นรันเวย์แบบทั่วไปมันจะเป็นรันเวย์แบบเขาเรียกว่าถนนอะไรลูกรัง
ไม่เลยถนนหิน
เออเป็น เออเป็นหินอย่างเงี้ยได้ครับ ขึ้นได้เพราะว่าเครื่องบินเล็กอ๋อแล้วเขาแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่า เล่นเสร็จอย่าเพิ่งกินเยอะ
อืม
เดี๋ยวอ้วก
มันเป็นปกติของเครื่องบินเล็กอะเขาบอก
<laughs> ใช
ถ้าใครไม่เคยขึ้นก็อาจจะมึนหัวนิดหน่อย
่ ใช่
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกับคนที่ไม่มองรถหรือเปล่านะเพราะกูก็มองรถเป็นประจำไง
ใช่ อันนี้ก็ผมก็เมา นิดนึงนะ เมานิดนึงแต่ก็ดีขึ้นกว่าตอนลงมาใหม่ๆนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากมาลองเล่นตามพวกเราก็มาที่สนามบินองครักษ์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อตามคอนแทคตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน จะบอกว่ามันสุดมาก ดีมากจริง
ดีมาก
ครับ ตามมากันให้ได้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเที่ยวแบบจกโจกันด้วยนะครับ
Subscribe เที่ยวแบบจกๆ
วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย